หวานไม่เปลี่ยนจริงๆค่ะ เดวิด เบคแฮมยังเก็บตั๋วรถไฟที่วิกตอเรียเคยเขียนเบอร์โทรศัพท์ให้ตอนที่เจอกันครั้งแรกเมื่อ 23 ปีที่แล้ว แม้จะแต่งงานมาแล้วกว่า 20 ปีจนมีโซ่ทองคล้องใจมาแล้วถึง 4 คน แต่บอกเลยว่าความหวานของเดวิด เบคแฮมที่มีให้กับศรีภรรยาสุดที่รักก็ยังคงเสมอต้นเสมอปลายไม่เปลี่ยนแปลง นับตั้งแต่วันที่เขาได้เจอกับเธอครั้งแรก ทั้งนี้เดวิดเคยให้สัมภาษณ์ในรายการ The Tonight Show เขาได้เล่าถึงความรู้สึกที่ได้เจอกับวิกตอเรียครั้งแรกเมื่อ 23 ปีก่อน ซึ่งใครได้ฟังก็คงรู้สึกอิจฉาความรักของพวกเขาไม่น้อยเลยล่ะค่ะ โดยเดวิด เบ็คแฮมเล่าว่าย้อนกลับไปในปี 1997 ทุกคนรู้จักกับสาวๆวง Spice Girls เป็นอย่างดี พวกเขามีชื่อเสียงที่โด่งดังมาก ในขณะที่ตัวเขาเองนั้นเพิ่งจะเริ่มมีชื่อเสียงบ้าง ในฐานะนักเตะสโมสรใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เดวิดเล่าว่าพวกเราในทีมทุกคนล้วนแต่ชื่นชอบสาวๆจากวง Spice Girls และเรามักจะคุยกันในห้องแต่งตัวว่าแต่ละคนชอบ Spice Girl คนไหนที่สุด หลายคนชื่นชอบเจอรี่ ฮัลลิเวล เจ้าของฉายา Ginger Spice แต่สำหรับเดวิดแล้วผู้หญิงที่เขาตกหลุมรักคือ สาวผมดำหน้าตาสวยคมเข้ม ซึ่งก็คือวิกตอเรียอดัมนั่นเองค่ะ เรื่องราวความรักของทั้งคู่นั้นเริ่มต้นที่เดวิด เบ็คแฮมได้เจอกับวิกตอเรียครั้งแรกที่งานเตะฟุตบอลการกุศลณกรุงลอนดอน ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1997 หลังจากแข่งขันเสร็จผู้จัดการส่วนตัวของวิกตอเรีย ไซมอน ฟูลเลอร์ ได้แนะนำให้พวกเขารู้จักกัน ในสายตาของเดวิดนั้นวิกตอเรียสวยกว่าที่เขาจินตนาการไว้มาก เขาเผยว่าผมอยากสร้างความประทับใจให้กับเธอ แต่ผมเขินอายเกินไปที่จะพูดอะไรสักอย่าง ผมต้องมาโทษตัวเองทีหลังว่าทำไมถึงพลาดโอกาสคุยกับผู้หญิงที่สวยระดับโลกคนนี้ได้นะ เหมือนว่าผมจะพูดแค่สวัสดี จากนั้นก็กลับแมนเชสเตอร์ทันที การเจอกันในครั้งแรกนั้น เดวิด เบ็คแฮมไม่ทำอะไรเลย เขายืนนิ่งๆ แล้วก็ตกตะลึงในความงดงามของวิกตอเรียแค่นั้น ไม่แม้แต่จะขอเบอร์ไว้ติดต่อกัน คราวนี้เบ็คแฮมตั้งใจไว้แล้วว่า ถ้ามีโอกาสครั้งที่สองเขาจะไม่พลาดแน่นอน คงไม่ยืนนิ่งๆแบบเดิมอีกแล้ว ถึงอย่างนั้นก็ตามเดวิด เบ็คแฮมได้หันไปบอกกับแกรี่ เนวิลว่านายเห็นพอชสไปซ์นั่นไหม นี่แหละคนที่ฉันจะแต่งงานด้วย เบ็คแฮมกล่าวอย่างมั่นใจและแน่นอนว่าแกรี่ เนวิลหัวเราะออกมาพร้อมกับกล่าวว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง ผ่านมา1สัปดาห์นับจากเหตุการณ์ที่ลอนดอน คราวนี้เบ็คแฮมได้มีโอกาสแก้ตัวอีกครั้งค่ะ เพราะมีข่าวว่าสมาชิก Spice Girls 2คนจะบินขึ้นมาทำงานที่แมนเชสเตอร์ และตามโปรแกรมพวกเธอจะเข้ามาดูเกมฟุตบอลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วย ตอนรู้ว่าจะมี Spice Girls มา เบ็คแฮมคิดอย่างเดียวว่าภาวนาให้เป็นพอชเถอะ และก็บังเอิญที่1ใน2คนนั้นเป็นวิกตอเรียจริงๆ หลังจากชมเกมฟุตบอลเสร็จ บรรดานักเตะและเหล่าเซเลบจะไปรวมกันอยู่ที่เลาจน์ของสโมสร เพื่อสังสรรค์เล็กๆ ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้าน วิกตอเรียนั่งดื่มอยู่ในมุมเงียบๆของเลาจน์ขณะที่เดวิด เบ็คแฮมอยู่กับครอบครัว เบ็คแฮมสังเกตเห็นเธอแล้ว แต่ด้วยความอายเขาได้แต่แอบมองไม่กล้าทักเธออีกครั้ง เดวิด เบ็คแฮมเล่าว่าวิคตอเรียคงสังเกตเห็นผมพอดีและจำได้ว่าเราเคยเจอกันเมื่อสัปดาห์ก่อน เธอเลยเข้ามาทักและส่งไวน์ให้ผมหนึ่งแก้ว ทั้งคู่เริ่มคุยกันอย่างจริงจังเป็นครั้งแรก เบ็คแฮมนั้นเป็นคนขี้อายจึงกลายเป็นวิคตอเรียที่เริ่มบทสนทนาเสียมากกว่า เบ็คแฮมกล่าวว่าผมเห็นคนรอบข้างเริ่มมองเรา ผมเลยเว้นระยะห่างจากเธอไม่กล้าทำตัวสนิทสนมมากนัก หลังจากคุยกันได้สักระยะ เบ็คแฮมรวบรวมความกล้าและขอเบอร์กับวิคตอเรีย เธอตอบตกลงและควานหากระดาษไม่เจอ จึงตัดสินใจเขียนเบอร์ใส่ในตั๋วรถไฟ จากนั้นวิคตอเรียก็ขอตัวกลับไปยังที่พัก ส่วนเบ็คแฮมก็กำลังล่องลอยอยู่กับเบอร์โทรศัพท์ในมือ เพราะในที่สุดเขาก็ได้เบอร์วิคตอเรียอดัมพอชสไปซ์ผู้โด่งดังมาครอง หลังจากที่ได้เบอร์มาเบ็คแฮมก็อยากจะโทรหาวิคตอเรียในทันที แต่คิดว่าน่าจะเสียมารยาทดังนั้น เขาจึงโทรหาวิคตอเรียในวันรุ่งขึ้น คืนนั้นเขานอนไม่หลับทั้งคืน เขาเขียนเบอร์โทรศัพท์วิคตอเรียแปะไว้ทั่วบ้านกันเบอร์หาย และเฝ้ารอว่าเมื่อไรจะถึงช่วงเช้าเสียทีเช้าวันรุ่งขึ้น เดวิด เบ็คแฮมรีบโทรหาวิคตอเรียทันที ปรากฏว่า reaction กลับไม่ใช่อย่างที่เขาคิด วิคตอเรียกล่าวว่าฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณอีกต่อไปแล้ว จะไปตายที่ไหนก็เชิญตามสบาย จากนั้นก็ตัดสายเขาทิ้งไป เดวิด เบ็คแฮมงงว่าเกิดอะไรขึ้น เขาทำอะไรผิดไปเหรอ แต่สุดท้ายเขาก็ได้รวบรวมความกล้าที่สุดในชีวิตโทรกลับไปหาเธออีกครั้ง ซึ่งเบ็คแฮมบอกกับเธอว่าถ้าผมทำอะไรให้คุณไม่พอใจตรงไหน หรือพูดจาไม่สุภาพในจังหวะใด ขอให้คุณอภัยให้ผมด้วย นั่นเพราะผมไม่รู้ตัวจริงๆ ปรากฏว่าวิกตอเรียไม่ได้โกรธอะไรขนาดนั้น แบบที่เบ็คแฮมเข้าใจ เธอยกโทษให้เขาและทั้งคู่เริ่มกลับมาคุยกันอย่างสนุกสนาน ตามจริงแล้ววิกตอเรียต้องมีโปรแกรม on tour ที่อเมริกา แต่เธอบอกกับเบ็คแฮมว่าเธอคิดว่าจะอยู่อังกฤษต่ออีกสักคืน ซึ่งหลังซ้อมเสร็จเบ็คแฮมก็รีบซิ่งรถจากแมนเชสเตอร์ไปลอนดอนทันที เพื่อใช้เวลาร่วมกับวิกตอเรียก่อนเธอจะไม่อยู่อังกฤษ ในคืนที่ทั้งคู่เจอกันเบ็คแฮมสารภาพความรู้สึกทุกอย่างไปว่าเขาชอบเธอจริงๆ ชอบตั้งแต่เห็นในโทรทัศน์ ชอบตั้งแต่เจอกันครั้งแรกและยิ่งมาคุยยิ่งทำให้เขาชอบเธอมาก เป็นความรู้สึกที่พิเศษไม่เคยมีให้ใครจริงๆ เดวิด เบ็คแฮมกล่าวว่าในช่วงเวลาสั้นๆที่รู้จักกัน ผมเริ่มรู้ตัวว่าหลงรักเธอแบบถอนตัวไม่ขึ้น มันไม่ใช่ความรู้สึกวูบวาบหวั่นไหวเหมือนทั่วไปนะ ผมเคยผ่านประสบการณ์ความรักมาเยอะ แต่กับวิกตอเรียมันรู้สึกได้ว่านี่จะเป็นคนที่เราสามารถอยู่ด้วยกันได้ตลอดไป ครั้งหน้าแพรวจะมีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้คุณฟังอีกบ้างอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ